ชาล็อตเคยชอบอิงฟ้าใช่หรือไม่
ใช่
มีใครเคยแอบชอบกันในกองประกวดไหมคะ
เป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้องกันค่ะ
เป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอ
พี่น้อง 50% ใช่
สายฟ้าชอบพี่อิงฟ้าชอบไหม
ชอบ หลงรักชาลอต
ไม่ได้พี่ฟ้ารักแล้ว
หนูไม่เคยคบผู้หญิงหนูก็เลยไม่รู้ว่า
ไหมล่ะรู้ว่าไหมล่ะ
ว้าย
จะบอกว่า เอ้า จะบอกว่า เอ้า
ว่าเนี่ยจีบใคร
จีบพี่ฟ้า
จีบแบบ
เขามีความเป็นผู้ใหญ่ไง
ช่วงแรกๆที่หนูจีบเขานะถ้าสมมติว่าต้องมาทำงานร่วมกันนะก็ติดก็ เอา
ช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม